ดูดวงชาวราศีสิงห์ ครับผลวันที่ ยี่สิบสี่ มกรา เทวดาโอนเงินให้ โดยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงดวงชะตาวันนี้เป็นวันที่ดี นะครับจะมีคนโอนเงินให้ มีคนโอนทองให้โอนสมบัติให้ เจริญรุ่งเรือง นะผมเปรียบเสมือนดังเทวดาตกตำแหน่งหายพิเชษ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาวันนี้เป็นวันที่ดี นะครับจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าดวงชะตาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครซื้อไหน สามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน ครับผมเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ดวงชะตานี้วันนี้เป็นยังไงครับผมพ้นวันนี้ไปด้วยนะยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา ครับผม ดวงชะตาของท่านเจอปัญหาต่างๆเข้ามาต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ฟ้าผ่า The Tower เปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ครับดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตา จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย ครับผมโอนเงินมาซะดีๆครับผมท่านเทวดาเจ้าขา เพราะว่าโชคชะตาเนี่ยเทวดาโอนเงินให้เปรียบเสมือนใครบางคนนะครับที่เป็นเหมือนดังเทวดา ครับก็เทวดาโอนให้จริงรับรอง อย่าวิ่งหนีแล้วกัน นะครับผมแต่มันเป็นลักษณะแต่ตกตำแหน่งครับเพราะฉะนั้นจะมีข่าวดีขึ้นมานั่นเอง ครับ The Star ส่องแสงบนจันทรานำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา Justice ทำตามแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณทุกสิ่งทุกอย่างมีกฎในเมื่อราชสีห์มานอนซบตักดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะผมหญิงสาวผู้เลอโฉมส่งมอบด้วยถ้วยทองแปลว่าส่งมอบโอกาสเงินโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง การประดิษฐ์ประดอยการเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาแฮงแมนเกิดขึ้นในโชคชะตาผมไม่ทำอะไรให้คุณตั้งแต่ชาติปางก่อนหรือยังไงครับในช่วงชะตา ครับผมปัญหาต่างๆเก็บกดอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขคลี่คลายปรับปรุงในโชคชะตา การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหนท่านจะได้ค้นพบกับผู้คนเยอะแยะมากมายหรือค้นพบกับเทวดาเยอะแยะมากมายโอนเงินเข้ามาประเดประดัง นะครับผมเกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบเกณฑ์ชะตาการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ครับร้ายมาเราก็ร้ายกลับดีมาเราก็ดีกลับ นะผมถ้าเข้ามาจีบเราเราก็รับเอาไว้แล้วก็มัดกึ่งไว้ กึ่งด้วยคาถา ครับเพราะฉะนั้นสามเหรียญตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา ครับผมเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาเดอะเมจิกเชียวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย นะครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทเท่านั้นส่งคลิปให้ ครับถ้าไม่มีคำถามท่านก็พิมพ์อย่างนี้งานอาจารย์ งานเดือนนี้เป็นไงก็เนี่ยหนึ่งคำถามแล้วไง ครับแจ้งชื่อวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากนะครับบอกหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าครับถ่ายคลิปแล้วฟังจะเกิดอะไรบ้างเนี่ยหรือสแกนโค้ดตรงนี้ขึ้นมานะจ๊ะ นะครับผมทักมาครับ สวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีสิงห์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีสิงห์จะได้สัมผัสกับพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยเป็นค่อยไป ราวกับดวงอาทิตย์ที่ค่อยๆขึ้นสู่จุดสูงสุดในท้องฟ้า พลังแห่งความมั่นใจและความกล้าหาญที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณจะยังคงส่องประกายอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะใช้พลังนั้นอย่างมีสติและรอบคอบมากขึ้น การวางแผนและการคิดให้รอบด้านจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ด้านการงาน ความท้าทายที่ซ่อนโอกาส เดือนนี้บรรยากาศในการทำงานของคุณจะเต็มไปด้วยความคึกคัก ท้าทาย และต้องการความยืดหยุ่นสูง คุณอาจจะพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับงานที่หนักขึ้น หรือความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมา แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้คุณหวั่นไหว เพราะธรรมชาติของราศีสิงห์คือการรับมือกับความกดดันได้อย่างดีเยี่ยม เหมือนกับสิงโตที่ยืนหยัดอย่างมั่นคง แม้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพายุ ในช่วงต้นเดือนนี้ คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญ หรือได้รับการเสนอให้ร่วมงานกับทีมใหม่ที่มีความหลากหลาย ซึ่งจะทำให้คุณต้องปรับตัว และเรียนรู้วิธีการทำงานที่แตกต่างจากเดิม เช่น หากคุณเคยทำงานคนเดียว และควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเอง คุณอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะมอบหมายงาน และไว้วางใจให้เพื่อนร่วมงานช่วยเหลือ หรือหากคุณทำงานในสายงานที่เกี่ยวกับการขาย คุณอาจจะได้รับเป้าหมายที่สูงขึ้น และต้องหาวิธีการใหม่ๆ ในการเข้าถึงลูกค้า สิ่งสำคัญคือ คุณต้องระวังเรื่องการเผลอพูด หรือตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่น เพราะเดือนนี้อาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกกดดันหรือถูกท้าทาย และคุณอาจจะอยากตอบโต้ หรือแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาจนเกินไป แม้ความตรงไปตรงมาจะเป็นจุดแข็งของคุณ แต่ในบางครั้งการใช้คำพูดที่นุ่มนวลและมีการพิจารณาอารมณ์ของผู้อื่น จะช่วยให้คุณสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและผู้บริหารได้ ช่วงกลางเดือน คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ของความพยายามที่คุณได้ลงทุนไปในช่วงแรก อาจจะเป็นการได้รับคำชมจากหัวหน้า การที่งานของคุณได้รับการยอมรับจากทีม หรือแม้กระทั่งโอกาสในการก้าวหน้าในอาชีพการงานสำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ หรือกำลังคิดจะเปลี่ยนสายงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการเริ่มต้นค้นหาและส่งใบสมัครงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสัปดาห์ที่ สอง และ สาม คุณควรจะเน้นที่จะแสดงความสามารถและผลงานที่เป็นรูปธรรมของคุณอย่างชัดเจน ปลายเดือนนี้คุณอาจจะต้องทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบมากขึ้น เช่น การตรวจสอบรายละเอียดของเอกสารสำคัญ การเตรียมงานนำเสนอที่ต้องมีข้อมูลที่แม่นยำ หรือการประสานงานกับหลายฝ่ายที่มีความต้องการแตกต่างกัน ความอดทนและความพิถีพิถันจะเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นในช่วงนี้ ด้านการเงิน การวางรากฐานที่มั่นคง การเงินของคุณในเดือนนี้อยู่ในภาวะที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพ แต่จะต้องมีการวางแผนและจัดสรรอย่างรอบคอบ รายได้ของคุณจะเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะจากงานประจำหรือแหล่งรายได้หลักของคุณ อย่างไรก็ตาม คุณอาจจะพบว่ามีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น หรือมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินในสิ่งที่สำคัญมากกว่าที่คุณเคยวางแผนไว้ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะต้องซ่อมแซมบ้าน ซ่อมรถ หรือดูแลสุขภาพของตัวเองหรือคนในครอบครัว ซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้แม้จะไม่ได้อยู่ในแผนการเงินของคุณ แต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องจัดการ ดังนั้น การมีเงินสำรองไว้ หรือการออมเงินเป็นประจำจะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างไม่ตึงเครียด เดือนนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ในสิ่งที่ไม่จำเป็น แม้ว่าคุณจะอยากซื้อของที่หรูหรา หรือมีราคาแพง แต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบว่า สิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อคุณในระยะยาวหรือไม่ หากเป็นเพียงความอยากชั่วคราว การรอคอยและเก็บเงินต่อไปอีกสักระยะ จะเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดกว่า สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือมีรายได้เสริม เดือนนี้อาจจะมีโอกาสในการขยายฐานลูกค้า หรือหาช่องทางรายได้ใหม่ แต่คุณต้องระมัดระวังเรื่องการบริหารจัดการกระแสเงินสด อย่าปล่อยให้เงินออกมากกว่าเงินเข้า และควรมีการติดตามรายรับรายจ่ายอย่างสม่ำเสมอ การลงทุนในการโปรโมทสินค้าหรือบริการของคุณอาจจะได้ผลดี โดยเฉพาะผ่านช่องทางออนไลน์ หรือการบอกต่อจากปากต่อปาก ช่วงปลายเดือนนี้ คุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเงิน เช่น โบนัส ค่าคอมมิชชั่น เงินปันผล หรือการได้รับเงินคืนจากสิ่งที่คุณเคยลงทุน หรือให้ยืมไปก่อนหน้านี้ แต่อย่าเพิ่งรีบใช้จ่ายเงินทั้งหมดทันที ควรแบ่งส่วนหนึ่งเก็บออมไว้สำหรับอนาคต และใช้ส่วนที่เหลือกับสิ่งที่จำเป็น หรือคุ้มค่าจริง ๆ เท่านั้น ด้านความรัก การเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของคุณจะเข้าสู่ช่วงของการทดสอบ และการเรียนรู้ที่จะเข้าใจกันมากขึ้น คุณและคู่ของคุณอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาหรือความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดจากความเครียดในการทำงาน ความแตกต่างในความคิดเห็น หรือความไม่เข้าใจในบางเรื่อง แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าความรักของคุณกำลังจะจบลง หากแต่เป็นโอกาสที่จะทำให้คุณทั้งสองเข้าใจกันลึกซึ้งยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่ค่อยให้เวลากับคุณเท่าที่ควร หรือไม่เข้าใจความต้องการของคุณ ในทางกลับกัน คู่ของคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณเอาแต่ใจตัวเอง หรือไม่รับฟังความคิดเห็นของเขา การสื่อสารอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา แต่ด้วยความอ่อนโยนและเข้าใจ จะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ อย่าปล่อยให้ความรู้สึกลบสะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ ควรพูดคุยกันตั้งแต่เริ่มมีอาการ หากคุณกำลังวางแผนที่จะก้าวไปสู่ขั้นต่อไปในความสัมพันธ์ เช่นการมั่นหมาย การแต่งงาน หรือการย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการหารือและวางแผนร่วมกัน แต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอย่างเดียว ควรพิจารณาปัจจัยต่างๆ อย่างรอบด้าน รับฟังความคิดเห็นของทั้งสองฝ่าย และเคารพในความรู้สึกและความพร้อมของกันและกันด้วย สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ยังโสด เดือนนี้เป็นช่วงที่น่าสนใจสำหรับการพบปะผู้คนใหม่ๆ โอกาสในการพบรักอาจจะเกิดขึ้นในที่ที่คุณไม่คาดฝัน เช่นในที่ทำงาน ในงานสังสรรค์ของเพื่อน ในคลาสเรียนหรือกิจกรรมที่คุณเข้าร่วม หรือแม้กระทั่งผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ หรือโซเชียลมีเดีย คุณควรเปิดใจและเปิดโอกาสให้ตัวเอง อย่ากลัวที่จะทักทายหรือเริ่มต้นบทสนทนากับคนที่คุณสนใจ อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังอย่าตกหลุมรักง่ายเกินไป หรือเชื่อคนที่เพิ่งรู้จักเร็วเกินไป ใช้เวลาในการทำความรู้จักและศึกษาบุคลิกภาพ ค่านิยม และเป้าหมายในชีวิตของอีกฝ่ายให้ดี ก่อนที่จะตัดสินใจลงลึกในความสัมพันธ์ การมีมาตรฐานและรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในคู่ครอง จะช่วยให้คุณเลือกคนที่เหมาะสมกับคุณจริง ๆ หากคุณเพิ่งผ่านการเลิกรา หรือกำลังเยียวยาหัวใจจากความรักครั้งก่อน เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการดูแลตัวเอง และฟื้นฟูจิตใจ อย่าเพิ่งรีบหาคนใหม่เพื่อแก้เหงา หรือลืมคนเก่า ให้เวลากับตัวเองในการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา เข้าใจความต้องการและความคาดหวังของตัวเองให้ชัดเจนมากขึ้น และเตรียมพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม การมีความมั่นใจในตัวเอง และรักตัวเองก่อน จะช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ และยั่งยืนในอนาคตต่อไป โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีสิงห์จะได้เรียนรู้และเติบโตในทุกด้านของชีวิต ความท้าทายที่เกิดขึ้นไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นบันไดที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ และความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม จงเชื่อมั่นในตัวเอง และใช้ความกล้าหาญที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณให้เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่